สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกท่านครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคมครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เรามาพูดถึงเกมแดงเดือดเมื่อคืนนี้ครับ แมนยูเนี่ยยันเสมอกับลิเวอร์พูลได้ครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ทั้งทั้งที่หลายคนเนี่ยครับคาดการไว้ว่าแมนยูครับน่าจะแพ้ครับ เพราะจากภาพจำที่ชัดเจนครับที่มาเยือนเมื่อคราวก่อนครับโดนถล่มเละครับ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ เกมเริ่มมาด้วยการที่ลิเวอร์พูลครับ pressing หนักครับตั้งแต่หน้าปากประตูฮะในช่วงแรกครับแมนยูก็ตอบโต้ด้วยการเปิดเกมจากหน้าปากประตูครับพยายามต่อบอลแก้ pressing ครับแต่ก็แก้ไม่ออกครับเพราะแมนยูเสียบอลง่ายครับจากการจ่ายบอลที่ไม่ค่อยแน่นอนครับไม่ค่อยแม่นครับแล้วก็โดนลิเวอร์พูลครับแย่งบอลกลับมาครับทำเกมบุกใส่ครับบ่อยมากครับสุดท้ายครับแมนยูก็ต้องกลับไปเล่นบอล direct ครับเน้นสาดบอลจากแนวหลังครับไปให้แผงหน้าอย่างกรานาโชฮอยลุนและแอนโทนีครับแต่สามตัวบนของเราครับก็แทบเก็บบอลไม่ได้เลยครับแล้วก็เหมือนเตะบอลอัดกำแพงครับพอโยนบอลขึ้นไปครับเก็บบอลไม่ได้ครับลิเวอร์พูลก็ทำเกมบุกกลับมาเหมือนเดิมครับและก็ต้องชื่นชมเกมรับครับในเกมนี้ครับมีวินัยในการเล่นดีมากครับโดยเฉพาะวารานครับคอยสกัดจังหวะของลิเวอร์พูลได้ดีมากครับส่วนอีแวนครับเกมนี้ครับทั้งวารานและอีแวนครับจับคู่กันเป็นครั้งแรกครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากครับอีแวนครับที่คอยกระตุ้นดาโลอยู่ตลอดครับมีบางจังหวะครับที่ดาโลก็เหม่อครับก็ได้อีแวนเนี่ยคอยกระตุ้นครับส่วนในเรื่องเกมรุกทางกราบขวาครับดาโลกับแอนโทนีครับจ่ายบอลพลาดกันเหมือนไม่เข้าใจกันครับประสานงานกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในการทำเกมรุกแต่เกมรับครับก็ช่วยกันได้ดีครับโดยเฉพาะดาโลครับวันนี้สวมร่างเทพครับคอยดักจังหวะของดีอาร์สได้ดีมากครับและแอนโทนีครับก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลยครับในเกมรุกครับแต่ก็ช่วยเกมรับได้ดีมากครับกับการช่วยดาโลวิ่งไล่ครับทำลายจังหวะของหลุยส์ดีอาร์ที่มีความคล่องตัวครับในจุดนี้ครับแอนโทนีทำได้ดีครับในเรื่องเกมรับครับครึ่งแรกครับแมนยูครับโดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวครับเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นเลยครับจะเล่นเกมสวนกลับแต่ก็ขาดความแม่นยำในการจ่ายบอลครับครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลเนี่ยเน้นเกมบุกมากขึ้นครับทำให้เปิดพื้นที่ของตัวเองค่อนข้างมากครับทำให้แมนยูเนี่ยมีโอกาสได้สวนกลับได้บ้างครับมีจังหวะที่ได้ต่อบอลแก้ pressing มาครับและโคบี้ไมนูครับที่วันนี้เล่นได้นิ่งมากครับก็มีโอกาสแทงบอลให้กรานาโชครับหลุดเข้าไปยิงครับแต่ก็โดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์ครับแย่ขามาสกัดไว้ก่อนครับและอีกจังหวะหนึ่งครับที่มีการต่อบอลครับแล้วฮอยลุนก็หลุดเข้าไปยิงครับแต่ก็ติดเซฟของอาริซอนโดยรวมแล้วเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยแมนยูทำได้ดีกว่าครึ่งแรกนะครับสำหรับแม็กโทมิเน่ครับในตำแหน่งหัวใจเกมรุกแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสครับทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับการขาดหายไปของบรูโน่เนี่ยทำให้การจ่ายบอลในแดนบนเนี่ยไม่ดีเลยครับโดยรวมเนี่ยแมนยูสู้ไม่ได้ครับโดนกระหน่ำยิงอยู่ฝ่ายเดียวครับแต่เป็นลิเวอร์พูลเองครับที่ขาดความแม่นยำครับส่วนแผงหลังเองเนี่ยก็ทำได้ดีครับปิดช่องปิดโอกาสการเข้าทำของลิเวอร์พูลได้หลายจังหวะ นักเตะในช่วยกันเล่นเกมรับได้ดีครับส่วนผู้เล่นที่เล่นดีที่สุดของแมนยูครับก็คือราฟาเอลวารานครับที่วันนี้เก็บกินจังหวะเปิดบอลและก็คอยสกัดจังหวะการเข้าทำของลิเวอร์พูลได้หลายครั้งนะครับเกมเกือบจะหมดเวลาแล้วครับดีเดโก้ดาโลครับโดนใบแดงท้ายเกมครับจากจังหวะที่เขาเนี่ยครับเบียดแย่งบอลกับซาร่าครับสุดท้ายเนี่ยบอลไปโดนซาร่าออกครับแต่กรรมการครับไมเคิลโอลิเวอร์พูลอีกแล้วครับกลับให้ลิเวอร์พูลได้ทุ่มครับดาโลนี่ไม่เห็นด้วยครับจึงออกอาการโวยวายครับจนโดนใบเหลืองใบแรกครับแต่ก็ยังออกอาการโวยวายอีกครับจนโดนใบเหลืองใบที่สองเป็นใบแดงไปครับภายในเวลาไม่กี่วินาทีครับเรื่องนี้ครับเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดของกรรมการตั้งแต่ต้นนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าแมนยูครับรับความซวยครับอีกอย่างดาโลครับว่าอาจจะด้วยเกมที่มันตึงนะครับจึงใส่อารมณ์กับเกมค่อนข้างมากครับออก action ออกไม้ออกมือมากไปหน่อยครับในเกมนี้ครับสิ่งที่ต้องชื่นชมครับและก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลอย่างเราคาดหวังครับที่ผมก็พูดไว้ในคลิปที่แล้วครับก็คือหัวจิตหัวใจนักสู้ของแมนยูครับที่สู้ไม่ถอยครับถึงแม้ว่าจะสู้ออกมาไม่เป็นกระบวนท่าสักเท่าไหร่ครับแต่ก็ทำได้ดีครับในเรื่องการสู้ไม่ถอยมาดูบทสัมภาษณ์ของเทนฮากหลังเกมครับนักข่าวก็ถามเรื่องความวุ่นวายในห้องแต่งตัวครับที่สัปดาห์ก่อนครับหลายสำนักข่าวครับกับผือข่าวกันอย่างหนักครับว่าแมนยูในห้องแต่งตัวแตกครับเทนฮากก็ตอบไปสั้นๆครับว่าผมก็บอกคุณแล้วไงเทนฮากครับยังกล่าวชื่นชมครับราฟาเอลวารานครับที่ทำผลงานได้ดีในเกมนี้ครับเทนฮากบอกว่าวารานเนี่ยมีความสามารถสูงครับและเล่นได้ดีมากๆครับในเกมนี้ครับเช่นเดียวกับคู่หูของเขาครับจอห์นนี่อีแวนครับทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้นำที่ดีให้กับทีมจากแดนหลังนะครับและก็บอกอีกว่าทั้งทีมก็เล่นได้ดีมากครับและก็ยังไม่วายครับกล่าวชื่นชมโอนาน่าลูกรักครับว่ามีส่วนสำคัญมากครับในเกมนี้ครับเทนฮากยังบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถกล่าวถึงทุกคนในทีมได้หรอกนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเล่นได้เป็นทีมเรามีวินัยในการเล่นที่ดีครับแต่เราก็ควรทำให้ดีกว่านี้ในการผ่านบอลหลุดเข้าไปยิง สามสี่ จังหวะครับเราน่าจะทำอะไรคู่แข่งได้บ้างครับจากจังหวะ open play ของฮอยลุนกับการนาโชครับเทนฮากครับถูกถามถึงจังหวะที่ดาโลโดนใบเหลืองครับเขาตอบสั้นๆว่าพวกคุณก็ตัดสินเอาละกันนะนักข่าวก็ถามถึงเรื่องของโคบี้ไมนูครับที่วันนี้เล่นได้นิ่งมากๆครับเทนฮากก็ตอบคำถามถึงโคบี้ไมนูว่าถ้าคุณมีของเนี่ยนะคุณก็จะเลิกลากนะครับเวลาเจอตำรวจไม่ใช่ไม่ใช่เทนฮากก็บอกว่าครับถ้าคุณมีของเนี่ยคุณก็จะดูมีอายุขึ้นมาไมนูเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นเด็กมีของถ้าเขาได้มีโอกาสลงบ่อยๆเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้เพราะเขาเนี่ยจะคอยสแกนตลอดว่าใครอยู่ตรงไหนและเขาก็ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้รวดเร็วเขายังมีจังหวะจ่ายบอลสำคัญสำคัญได้ สามสี่ ครั้งรวมถึงการสวิตช์บอลของเขาด้วยเขาเป็นนักเตะที่สามารถตอบโต้คู่แข่งได้ดีนะนักข่าวก็ถามเทนฮากครับว่าเกมรุกของคุณเนี่ยมันใช้การไม่ได้เลยใช่ไหมเขาก็ตอบว่าเมื่อคุณแย่งบอลกลับมาได้เนี่ยเรารู้ครับว่าลิเวอร์พูลเล่นเกม counter press ได้ดีครับสิ่งที่พวกเราต้องทำเนี่ยก็คือครอบครองบอลไว้และก็หาจังหวะ สามสี่ ครั้งครับในการโต้ตอบครับเหมือนที่เราทำได้ในครึ่งหลังนั่นแหละจากการนาโชและฮอยลุนนั่นแหละครับและเทนฮากครับก็ตอบนักข่าวเรื่องที่ฟานไดครับให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าวันนี้เนี่ยเหมือนมีแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นครับที่อยากจะเอาชนะเทนฮากก็บอกไว้ว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่า โดยรวมครับแมนยูเกมนี้ครับเล่นเกมรับได้ดีครับแต่เกมรุกครับไม่ดีเท่าไหร่ครับมีจังหวะได้สวนได้ลุ้นบ้างครับแต่ก็น้อยมากครับเมื่อเทียบกับลิเวอร์พูลครับที่มีโอกาสยิงถึง สามสิบสี่ ครั้งครับแต่แมนยูนะครับสร้างโอกาสยิงประตูได้เพียง หก ครั้งเท่านั้นครับแต่อย่างที่บอกครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขาดความเฉียบคมไปเองครับยิงตรงกรอบไปเพียง แปด ครั้งเท่านั้นครับจากการยิง สามสิบสี่ ครั้งของเขาเนี่ยการครอบครองบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าแมนยูมากครับในเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลไปถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับและแมนยูเนี่ยครองบอลไปเพียง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับสถิติสำคัญสำคัญในเกมนี้ก็ไมนูครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ครับที่ลงเล่นในเกมแดงเดือดครับด้วยอายุเพียง สิบแปด ปีกับ สองร้อยสี่สิบสอง วันนะครับและในเกมนี้ครับอังเดโอนาน่าครับเป็นคนที่ผ่านบอลเยอะที่สุดในทีมครับที่ สามสิบ ครั้งครับและเซฟลูกยิงจากลิเวอร์พูลได้ แปด ครั้งนะครับก็หวังว่าเกมนี้ครับจะเป็นเกมที่สร้างจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับแมนยูครับให้กลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทมาครับทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับตกรอบคาราบาวครับตกรอบแชมเปี้ยนลีกครับแถมผลงานในลีกก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับก็อยากจะให้เกมนี้ครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแมนยูครับสุดท้ายแล้วครับจะดีจะแย่ยังไงเราก็คงต้องเชียร์กันต่อไปครับเพราะพวกเราเป็นสาวกปีศาจแดงครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับผม